นี่ทุกคนนี่สวัสดีย,ยามเช้าพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เฮาอยู่ในป่าทุกคนมื้อนี้กิจกรรมจะเฮาก็คือปลูกมะเพ็ดอันนี้มะเพ็ด,ดทุกคนน,น,ออน,นี่นี่มะเพ็ดน,นี่อ้าวจีมะปูออมมะแถวนี้ในบริเวณเทเฮานี่เฮามี ตน้นอันพักสูตรคู่ว่ายังไงซะ่ทำมันได้เมื่อไรมันต้องเอามาจากบ้านแบบน,น,นี้ต่อไปก็มักอึมักแตกไหมอันนี้ปลูกมักเพชรก่อนแบบนี้อ่าน,น,นี่ก่อนอืมอืมเดินเดินห้าฟาหก คือว่ามันปลูกไปอย่างมันเกิด ก็บอลยูเท่านี้เฮามันเป็นแปดมดแถวๆนี้นนตะก้อนไว้จะจ้งไว้ลายๆพอพันว่าต้องต้ององันให้ได้พันเสืมแปดมันอยู่ไงต้นไม้นี่สาเหตทุหตหมมท,ที่เฮาตัดคือเฮายามันล้มทับเพ่งเฮิรนไปนะพุ้นนี่เฮาเสียสละไม้ต้นนี้แล้วเฮาสียส็ดตั้งหนังนั่นนี่นสตัดน,น,น,นี่ตั้งหนัง พวกน,นี้ป้าไว้ตัวนี้ถ่ายจะห้าเส้ถ่ายจะห้าเส้เอออ๋อโอ้ิีเจ้าเอิ้นขวานยังนี่นะ,ะนฮะขวานที่มูอเออเอิ้นคือการจะขวอยใช <c oughs> พี่น้องไทยเอิ้อนขวานฟ้าว่ะเอออ่ะ,อะเดี๋ยวเหาสิไปเอาอันอันมักเตยมักเตยนี่เป็นยาสมุนไพรอย่างหนึง่งนะ้คนนี้ นี่ทุกคนนี่โอเคเลยบัดนีน้ได้ของดีเลยอันนี้มันลูกไต่ได้ตรงคนนี้นี่นโอ้ยนี่พอดีกินนะนี่เฮาสฉีผ้าผ้าละก่าฝัาตะแรดแตแรดจากสองสามเร็ดปุ๊บแล้วก็มาต้มกินแทนน้ำชาคักเได้ได้ เอาก่อนอันน <Association. ät S 1> ี้มันสุดยอดยาดีเลยทุกคนเลยอืออือโอ้โหเหมือนมังนัดเลยว่ะอืออุ้ยอุ้ย ถ้าว่าขากินในตอนนี้ขัดทุกคนเลยกาแดดทำใแห้งก่อน ตากแดดก,ก็ได้ยังไปกินด้วคนเลยกินตอนนี้มาไว้ข้อขั้นข้อเรียบร้อยเอาได้หมดในวันขานมาถึงสัมปะคุณดูพว,พวกวัวกระเพาะแล้วนี่ก็เลยกระเพาะก็ได้เล่นล้างไต่เล่นบำรุงไต่พวกที่มักกินเหล้าก,กินเบียะนะเดี๋ยวเมนเลยข้าวเสีไปตากแดดย,ยัง่งยั่งนี่ ยาในฮันเซบาโคฮะพนเซรามเดาเซบาโคเครื่องยังนี่ฮเครื่องยังนี่เครื่องสมสมเสียว่สมอีช่องเชื่อมสมเสียวอ๋อคือสมเสียวเซบาโคก็เข้าแล้วเพาะพ่นเสริมเหลาลดอ๋อเออเนอะมันเรียบร้อยได้จะดีสองกันด้วตักแดดก็เนาะเออตักแดดแล้วนอนเออเนอาไปอาจจะเข้าวันนึงคือว่าผีดังไงบุ๋มมียังไงกิจกรรมย้ำซ้ำมนีิ หาสมุนไพรนี่นี่โอเคนีนี่นี่ตัวนี้นี่นี่โอ้ตัวนี้เป็นตาตัวนี้ได้ตัวนี้เห็ดค่อนทั้งนี่อ่ะอย่างนี้มันออกนี่ทุกคนเลยตอนนี้นะฝอกข้ามหวังไว้กับบ่อเฮียงบ่อเฮียงประหากิน เอ,อ่าน,นี้พักกันหาเห็ดคันหาเห็ดไม่ได้แล้วกันแล้วนี่กำลังอ๋อได้เห็ดบดกันนี่โอ้ได้บ่อนดอกสองด,ดอกเนาะ สลดยมันอ้อยยู่ไม่จิกเลยสลยดเลยนี่็ิยังไรพิพอ ไอ้ก้อนทังโอ้อดีโอเคเนาะอืมนี่โอ้เฮ็ดแนวนีนก็มีเนาะอ๋อบ่เคยเห็นเฮดก้อนทังติอือโอ๊ยเนาะมาช่างวาแต่เนาะมาที่เนาะอืออืโอ้ดอกกระเจียวขักเลยนี่ดอกกระเจียวนี่ดอกกระเจียวเจียวม้าละดอกดอกกระเจียวนี่พวกอันยิงท้องเนาะกินนี่ขักเลยนี่นี่ดอกนี่นี่ เิดบทแมนนี่ถ้ามันเลาะหาอีกก็ได้ได้เออบอรดอกออบอระสองไงบางครั้งการหาก,กิน,นมันดดมันได้ดีเสมอไปแต่บางที่มันก็ได้บางที่มันก็ไม่ได้อ,อ้าอ,อ้าไ,ไ,ได้บอก เห็ดยูบินกับเห็ดยูคอนเนาะอ้าชิเกียวกันยังนี่โบขีทางโบไปเต็มเ้าะนี่นี่พอแม่ยังมักเตยเอามาตากว่าเห็ดกินแท่นชาใช่กันรดกับพวเป็นยังเราพวกเขากินยังเนาะเอาเอาใส่เด้ใช่ได้ ไม่มเลยตรงดอกเจียวลลางเลยมันกลับ hmm. ก mm ันเนี hmm. ่ยแคไม่ว่า้าไปหาไก่อินี่ได้เลยห้าไปหาโนเดียวนึงมากละเจียวบาวาน้องเลยมันติดตัวเดียวกว่ห่อลอบไปห่อพุห่อหอดกันข้าบนมักดอกเจียวแดงเลยเสียไปในดอกเจียว ิอันคิพัดมก็ือ้นสื่อกินเก่งเฮ็ดไปก่อนตรงนี้มีแต่เพิ่งสลายทุกคนเอ้ย วันนี้มีสองเมนูทุกคนเลยซุปดอกกระเจียวกับแกงเห็ด <laughs>

บ่มีอันอุปกรณ์เลยบ่มีอันโคชิไข่บ่มีพอฟตู้นี่เอาใบมะงกรใส่เอาเอาสู้โอ้ยเอาไป <room> <Ot>. <certaines dances> ส <ause çocuk vessels settling> <ible> ู้โอ้ยสมศริกระเปิดตู้อ้อ่ไปไปไหมไปพูดพูดไปพูดไปหาพันเนี่ยเอาคางวัวแมวอืมอืมอ่อยนั่นนี่ไปแเดกกันเด เด็กฟ uh ุ้งวันน้ไทเล่นยังได้ล้วได้แล้ีเสร็บแซ้บเสรบกันให้มันูไปเดะเฮามีส้มทุกคนเลยอาดอกส้มติ้วนี่ใส่นี่สซนี้ล้ายดอกอันนี่เสร็จแล้วไปก็ได้ นี่สมัชชิข้งนี้เอานี่นี่นี่เลยรอท้าจน้อยทุกคนเลยนี่ทุกคนเอ้ยมีตะพิงทุกคนลนี่นี่นี่ลึกเลยนี่ยับยังไม่ได้เลยนี่มันมาตอบนี่ห่างมาอยู่ใกล้ๆแทนนี่นี่ทุกคนเอ้ย nhi, mìtờ phưng thua hết, cứ thằng này nè cũng mìtờ phưng nè, ở đây nè, em ừ. ở đây nè nè, chắp nhàng đây đây nè, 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 game luôn đây nè, à, um, phieng cái đuốc cơ nã, tu hết nhẽm người ta đang còn nôn nè, hết ăn phieng, hết ăn phieng, ờ, bèn phun thì, bèn phun thì, ừm, háu anh tên gì con, anh, khút bạc bao, cho nó mì ức đó nè. จะลอยพ่อดอกเออมันจะหนีนี่อ๋อนี่ปูนจำมซิตะเขานี่เฝ้าอยู่นี่รอท่าได้นี่รอท่าไปกานนี่จะได้กินเขาแล้วปุ๊บนี่สิพาน้องหมาหาเลาะได้บางทีอาจจะได้แล็ดหรือได้อย่างอื่นได้เป็นอย่างกานะทุกคนเลยที่ผกินได้ ชิมก่อนโอ้สาจัดดีมาโทเราของกินเราดิเออเอาบพลิกไปได้เว้ยแก่หอออย่เีเดนี่ใครแม่นะเข้าไปหาไก่แห้งหลายกว่านี้ได้อันนี้เข้าฝาวด้ย ฟ้าวะักประหารผ้าน้องหมาประหารัดเนื้อแถวอมเค้งแถวนี้นะก็เลยเอ้ากินอย่างกินไปก่อนแกงเห็ดจะมีนะเดี๋ยงกด้เลยเห็ดยืดๆไปวะไปวะไปวะเออโอ้มานมาลมนเห็ดมนเห็ดยอกแดงก่อนโอ้ยนี่นะเวยมาที่นี่คือมาต้มก็ได้นะเออ เดี๋ยก็จับกินสำนาะเนี่ยคอยห้อยเจ้าเนี่ยห้อยอืมฝั่งหลายโหดเกินขว้แล้วแนวนี่มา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 ลงมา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 มาทุกอ่าเนะมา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 กินละไปกินละไปเขาจะสบายดีบายดีอย่านั้นแหละนี่เน้นดอกกระเจียวเก็บมาหน่อยเหรอ โอ้ยกินไรถืออ่อืมโอเคอ่ะัเนาะฮังวันออกงาใช้มือจับแลวก็หุบไปแล้วพวมันผูกซื่อเจ้า่ได้เผาบ่มันหอมก็ฮั่นี้ได้เผาใล่เหมเผาเผาไหมเผาหนึ่งๆแกให้มัดแก่ให้สะบเนยข้างไหนเผาสมภาเรก็กินแต่อันนี้ล้าก็แก่จนเราตายสบดีได้ยู ัวบดนิ่สงอืมไเนี่แบบไหนนีก็ได้นี่ยเพโทษน้ำานผู้ชมเอีก็เพื่นนี่อยู่หรอกปุนจะมาม้เราพูนั่งทาอยู่อีหุยแม่ดอกมันจังนากินเฮาต้องให้บนี้เนาะเดี๋ยวกะเจียวนี่เนาะแนมเออที่พม่านะเฮาต้มแจ้วต้มแจ้วบอนะ เา้นเหมเียเนี่ยแซบปะทุหดวระยอม่หายเหมือกันเนอแซบบ่แเงเห็ดนี่สิล่องเบิ่งโอ้ยเต็มปาจ่มข้างคักอจะไปชนได้หน่อยมันมันจะแส่จนไม่ลายหลุดจู่อบบ่ร้องาหรองใจทีมงานพากินเนี่ยหนีไปก่อน อ่ากระโปรกับพ <so ah, nah ่อด okay, ีตเลยคือกล้วยยังบอกมาอีกอืมโตหกพันกินมะนี่บบก้อนทุกคนนะหลอกน่ากินดีจ้ะกล้ยนี่กินข้าวทุกคนเลยบ้านนี้พูดนี่สมาชิกกินข้าวดิพูดพูดกินข้าวกินแล้วปุ๊บแล้วกันออกเห็ดงานนี้จะเอาข้าวสารใช่นี่เอาเออมี่กระต่ายไว้เรียบร้อยนี่นี่ กลางวันนี้นี่นนตเตยเอาทุกคนเนี่ยวันนี้เฮาเดินทางนะวันนี้ทุกคนนะไปชิลเลอร์กัดเดี๋ยวฟังเบืบ้องฝนสิพาไปเชิลอทุกคนสิเนี้แน,น,น่คือไปหาข้อแรก <c oughs> อ่ะบ๊ายบายทุกคน